เจอแล้วนะ โอ้ นี่ โอ้ บอมอยู่มืดคักเลยเว้ย มันอยู่เทิงพี้เนาะ นี่ได้มาแล้ว โอ้ย ไหลออกปานน่ะ ขี้สูด ขี้สูด โอ้ย ซิมก่อน ขุด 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 เอาแล้วไปเหยียบ เหยียบขี้สูดนะ
เหี่ยวครับ
นี่ มีแต่น้ำหวานทั้งนั้น มันบ่
หวานละบาดนี้
ขึ้นเทิงเลย
โอ้ มันโง่ขึ้นละ น้ำท่วมก็หลายเติบละครึ่งหนึ่ง
หมดแล้ว คือยังวูอยู่
มันก็ฮ้องชอดทั้งนั้นแหละ มันได้มันฮ้องกระตะกับมันปวกนะ
มีบ่ บ่มีนะ แม่โพน
มี
ขุดโพนขี้สูด ลองชิมมันก่อน